โอ้โห สวยมากครับ ลองกล้องตัวใหม่เอ้ยไฟ ลองไฟลองไฟ โอ้โหแจ่มปิ้งเลย ปิดไฟเลยนะ ลองมา เขาเร่งไฟได้ไหมไฟ
เปิดสุดแล้ว นี่สบายใจเหอะพ่อคุณ
ถ่ายไฟตัวได้
ต้องไฟสีนี้ไฟสีนั้นง่วง ที่คุณสบายใจอ่ะ
แจ่มไหมพี่
เอา ให้กำลังใจแอดมินหน่อยแอดมินบอกไฟเขาแจ่มมาก
แจ่มบอกแจ่มนะ
<laughs> ถ้าไม่แจ่มก็ต้องบอกแจ่มนะเดี๋ยวน้อยใจ
แจ่มบอกแจ่มนะครับ
ผมเหนื่อยอะ
จะชม องค์พระพัด ไปก่อน เดี๋ยวปลอดภัยนะครับผมถึงบอกนะ ปลอดภัยวัดตะเคียนเลื่อน ห้วยด้วนวัดหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อพัดแล้วก็มาหลวงพ่อชะอุ้มนะครับ
เดี๋ยวล่างส่งเรียกให้แล้วนะอดใจรอแป๊บนึง
อันนี้ยันพุทธซ้อนหลวงพ่อเดิมแต่ของปู่ชะอุ้มจะเป็นยันแบบนี้นะ นี่ครับ อันนี้เป็นภาษาจีน มั่งมีสีสุขเหมือนกันนะเนาะความหมายนะ ใช่ไหม
คือดีอะพี่ความหมายดี
ความหมายเหมือนกันไหม แต่หลวงพ่อพัดก็เป็น นี่ครับ ก็มี3เกจินะครับที่สร้างนะครับมีหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อพัดหลวงพ่อชอุ้มแต่หลวงพ่อจ้อยราคาไปเป็นหมื่นละผม ไม่ทันครับมาทันหลวงพ่อชะอุ้มนะครับหลวงพ่อพัดเพิ่งไปได้มา2 องค์ เพิ่งได้มา ไปไล่ปิดมานี่จานมือหลวงปู่ครับ จานมือหลวงปู่พัดนะครับ น้องแบ่งมาให้นะครับเลขโค้ดเรียงถอยหลังได้432นี่นวะ จานมือหลวงปู่พัด อันนี้บล็อกสร้างแค่10 เหรียญบล็อกแตกนะ นี่ บอกไง บอกไงครับ นี่ครับ ย้อนยุคหลวงพ่อพัดนะครับมันเป็นหลวงพ่อชุ่มนะครับเหรียญปลอดภัย สายนครสวรรค์นะครับ ลองดูนี่เลย มันบอกไง นะ ปลอดภัย ปลอดภัย
ปลอดภัย96จ้า ตุ่มอะไรอะเราประกอบไม่หมดอะ
ปลอดภัย หมุนนี่นะ
อ๋อโอเค
ไอ้มันใส่แกนมาเอาทิ้งเลย
อ๋อโอเคตกใจอยู่ตกใจไง
นี่ครับ มี ทำไว้3เกจินะหลวงพ่อจ้อยหลวงพ่อพัดหลวงพ่ออุ้ม อันนี้เอามาให้ชมแค่2เกจิเพราะหลวงพ่อจ้อยผมไม่มี
ตอบง่ายๆเลยผมไม่มีเดี๋ยวผมจะพยายามไปตามหามาให้ดู
ครับไม่ทัน โอ้หลวงพ่อจ้อยแพงมาก นะล่างๆอาปากา มันมีหลาย ของเดี๋ยวจะ หลังต้องไปขอแบ่งผู้สร้างเข้ามาสักเหรียญมาเป็นตัวอย่างเวลาไลฟ์เผยแผ่บารมีนะ นี่ครับ ปลอดภัยหลวงพ่อพัด ผมทันคุณจะทันครับอันนี้หลวงพ่อชอุ้มนะครับวาระ8รอบนะครับ อยู่ในวาระ8รอบนะเหรียญปลอดภัยเนี่ยถือว่าวาระดีมาก <coughs> สร้างในวาระ8รอบนะครับ ถึงปี ครบ8รอบอีกทีก็29 เมษายน 69นะยังอยู่ในช่วงวาระ8รอบนะนี่หลวงพ่อพัด <coughs> วาระ8รอบ ระดับพระราชนะครับ วาระ8รอบพระราชมงคลวชิรสารนะ ไม่ <coughs> ได้สร้างง่ายๆนะระดับพระราช <coughs> ขัดคอ นี่เหรียญโชคดีนะครับแช่น้ำมนต์
กินไส้กรอก
นี่แช่น้ำมนต์ แช่น้ำมนต์ วาระน้ำเลิก แช่น้ำมนต์ก่อนเอาลงลังนะครับ <coughs> บริการแถมยกลัง
สร้างรวมทั้งหมด3เนื้อแค่ 350องค์นะคะ
96 องค์ 300 กว่าลัง
350องค์ทั้งหมดอ่ะ มี
เฮ้ย
ชนวน
ขัดคอ
50 ทองเหลือง100ทองแดง200
นี่เนื้ออัปก้าเหรอ ขอน้ำกินคันคอวะ หลวงพ่อชอุ้มมือตาสาโลชอบก็ทัก รักก็ตอบ คันคอ เขาไปเป๊ปซี่
มันเหลือก้นขวด
แดงเลย
เออ
อย่างแดก อย่างกิน นี่อันนี้เป็นรูป8รอบนะวาระ8รอบนะครับ เป็นการแถมยกลังเหมือนกัน ด้านหลังเป็นหนุมาน นี่ แม่ค้าเขาไปติดอีวังเกษานะของไอเทมเขาเลยแค่นั้น ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย มีร้ายจริงๆฉากสีเปียแถมยกลัง ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ อันนี้วาระ อ้าวนี่มีจีวร ปี64นะครับ พุทธสังมีนมาพัฒนาชาลิติแน่ครับท่านเจ้าคุณจะอุ้มนะครับ โอ้ นี่ครับ น่าอ้วนอยู่เลยหลวงปู่ ล็อกเก็ตก็มี <coughs> เนี่ย อันนี้ทำเองนะ อันนี้วาระเลื่อนนะครับอันนี้เอาตะกรุดมาใส่จีวรผงโอสถทิพย์มาใส่ เพิ่มพุทธคุณนะครับ นี่เหนือดวงวัดตะเคียนเลื่อนนะครับหันข้างอมยิ้มนิดๆตรง ท่านเจ้าคุณจะอุ้มนะครับออกปีที่แล้วนะ นี่ครับ บล็อกทองคำ นี่ สวยจัด คุณจะอุ้ม หล่อปั๊ม วาระเลื่อนครับ ปั๊ม หล่อปั๊มเลื่อน รูปหล่น อันนี้ต่อ นี่ทองระฆังนะครับทองยาจีวร ครั้งละกี่เหรียญนะ50 รุ่นมีน้อยนะ อันนี้ชุดกรรมการนะครับ มีตะกรุดพยศทองคำนะใช่ไหม
อะไร
พระผง
ยศทองทองระฆัง
อ๋อพยศทองระฆังขออภัย มันอยู่ในชุดกรรมการนะ
ชุด masterpiece
ชุด masterpiece พระผงนั่งตั่ง วาระเลื่อนสมศักดิ์
พระผงนั่งตั่งรูปเหมือนเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะเป็นรูปหลวงพ่อเป็นรุ่นแรกที่เป็นพระ พระผงนะคะ
ด้านหลัง มีตะกรุดพร้อม พยศทองระฆัง เหลี่ยมอันนี้พร้อมเหลี่ยมกรอบนะ ไอชอบ อุ้มเงินเนี่ยเม็ดแตงอุ้มเงิน เนื้อทองแดงมันปูม่วงๆเลย อุ้มเงินนุ่มทองนะครับหลวงพ่อบอกมาพกทรัพย์นะครับ มีอะไรคิดถึงหลวงพ่อไปไหนก็ ว่ากัน นี่ครับหนุมานเชิญธงหลวงปู่ชะอุ้มนะครับวัดตะเคียนเลื่อน เขาเรียกว่า วัดตะเคียนเลื่อนนะครับ หนุมานวัดตะเคียนเลื่อน วาระ8 รอบ เสมา8 รอบ สร้างได้ครั้งเดียวนะครับ สะสม ถือว่าสุดของเสมานะครับคือต้องวาระ8 รอบนะครับ ต้องนี่ครับเสมา หลวงปู่ทิมที่เขาเยอะเขาสะสมกันนะครับผมก็พูดตามเขานะ ชอบแบบไหนก็เก็บแบบนั้น แต่ที่รอกันนะก็คือรอสะสมรุ่นวาระ8 รอบนี่แหละครับ แล้วนครสวรรค์หายากมากนะครับเกจิที่จะครบ8 รอบนะครับ บารมีต้องถึงนะครับ ที่มีก็มีหลวงพ่อพัดหนึ่งรูปแล้วมาหลวงพ่อชุ่มนะหลวงพ่อพัดก็ยังไม่ได้ระดับพระราชนะครับ แต่หลวงพ่อชุ่มนี่วาระแปดรอบนี่คือพระราชมงคลนะครับ นี่ครับเห็นไหม พระราชมงคลนะครับ แล้วก็ได้ ครบวาระแปดรอบ ของหลวงพ่อพัดนี่ยังเป็นพระครูอยู่นะครับ แต่ นี่ครับถึงบอกว่า วาระแปดรอบระดับพระราชนะครับ มีน้อยรูปนะครับ ที่จะถึงบารมีนะ งานสวยๆวาระแปดรอบ300กว่าลัง ปากกาหน้ากากทองระฆัง โอ้นี่ก็ทองคำเลยนะพี่ สวยจัดสวยจัดนี่พุทธสังมีนะครับ นี่ครับ สายตะเข็นเลื่อนต้องรู้นะครับ พุทธสังมิเรนะสิของปู่คาถาของปู่ อาจารย์มือก็อาจารย์นสินะครับหลวงพ่อชุ่มชอบจารย์นสิ นี่กฐินปกโพ สมเด็จปกโพโอ้โหจีวรหนาๆเลยเนี่ย จีวรหนามาก ด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะครับ ด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพ อุดมสมบูรณ์พูนทรัพย์ สมเด็จปกโพครับนั่ง อยู่ด้านหน้าด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพหนุนหลังอยู่ ตรงนี้จีวรหนามากเลยนะจีวรหลวงปู่ครับ มวลสาร สีเขียวนี่หายากนะครับสร้างน้อย สวยด้วยเขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับ เขียวเหนียว เหนียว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 นี่เหนียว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  นี่ครับเสมา8รอบครับ ท่านเจ้าคุณจะอุ้มนะครับเห็นไหม ปลุกเสกตรงวันละตรง วันที่29 เมษายนนะครับ นี่ครับ ปรับ ทองแดงมันปูม่วงเลยนะนี่ไม่ต้องปรับสีนะพี่โอ้โหหนุมาน อย่างนี้ ม่วงปี๊ดม่วงเป็นนวะเลย ตรงนี้สวยมากนะ สวยจริงนะพี่ ตรงนี้สวยจัด หนุมานโอ้โหนี่ล็อกเก็ตนี่สร้างน้อยเดี๋ยวหาวงมัดกัน ล็อกเก็ตสีขาวสร้างน้อย เป็น เกือบ800 700 800นะ อันนี้เราไม่ขายครับพระสร้างน้อย เราต้องเก็บ บูชา หาวะ อ่ะโอเคนะ EP นี้ สองคนดู